ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปชัยนาทการละครขอเสนอ ละครวิทยุที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทเมืองที่มีความสมบูรณ์ทางเกษตรกรรม และมีพลเมืองดิจิทัล ที่รู้เท่าทันสื่อ
วันนี้ขอเสนอตอน สาวเนินขามไม่หลงกลคนลวงให้รักทางเน็ต
สาวชัยนาทส่งเสียงร้องสั่ง
ณบ้านเนินขาม ชุมชนลาวเวียงที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ในการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำการเกษตร ทำนา ทำไร่ และทอผ้า ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน รุ่นสู่รุ่น ผ้าทอลาวเวียงบ้านเนินขาม นับว่าเป็นผ้าทอที่มีชื่อเสียง และสร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวเนินขามไม่น้อย และในทุกๆวัน อุสากับวันดีสองสาวบ้านใกล้เรือนเคียง ก็มักจะนั่งทอผ้าอยู่ด้วยกัน
หืม ช่วงนี้วันดีดูแปลกๆไปนะ อารมณ์ดีผิดปกติ เวลามาทอผ้าด้วยกัน ก็เหลือบมองแต่โทรศัพท์มือถือ บางทีก็ไม่รู้พิมพ์ คุยกับใคร ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ คุยกันนานเลยล่ะ วันนี้ต้องถามให้รู้เรื่องละ วันดี พี่ขอถามอะไรหน่อยสิ ช่วงนี้เธอมีอะไรพิเศษหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะพี่อุสา
พี่ว่านะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไหนเล่ามาสิ
ฉันน่ะ กำลังมีความรัก พี่อุสาอย่าบอกใครนะ ฉันกับแฟนน่ะก็คุยกันว่าจะเปิดตัว เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
หนุ่มบ้านไหน บ้านเราหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกจ้ะแฟนฉันชื่อจอนนี่ เป็นลูกครึ่ง นักธุรกิจส่งออก เดินทางไปไปมามาทั่วโลกเลยนะ รูปหล่อ โปรไฟล์ก็ดีดีเลยแหละ
หืม เป็นลูกครึ่ง นักธุรกิจ แล้วมารู้จักกันได้ยังไง
เขามาขอฉันเป็นเพื่อนใน Facebook ทักมาชวนคุยด้วย วันละ10เวลาเลยนะพี่ แล้วเขาก็ขอฉันเป็นแฟน ตอนแรกอ่ะ ก็ว่าจะไม่ใจอ่อนแล้วนะ แต่ว่ามันแพ้ แพ้ความหล่อแล้วก็ดูเขารู้ใจฉันน่ะไปซะหมดเลยโอ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันว่าไม่ปกติแน่ๆ ขอพี่ดูรูปหน่อยได้ไหมจ๊ะ อยากรู้ว่าจะหล่อขนาดไหน
แป๊บนะ นี่จ้ะจอนนี่แฟนฉันตอนเนี้ยฉันว่าจะไปร่วมสร้างอนาคตกันไว้ก่อนนะพี่จอนนี่เขาลงทุนบิตคอยน์กำไรก็ดีดีเลยนะพี่เขาส่งยอดเงินกำไรมาให้ฉันดูทุกวันเลยนะฉันก็ทอผ้าพอมีเงินเก็บอยู่นิดๆหน่อยๆว่าจะลงทุนกับเขาด้วยเราอะจะได้มีเงินไปสร้างอนาคตด้วยกันไงอะพี่
โอ้ยวันดีเอ้ย เธอไม่ดูทีวีหรือฟังวิทยุติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลยเหรอ เขาเพิ่งรายงานข่าวกันว่า มีมิจฉาชีพหลอกให้รักกันแล้วก็โอนเงิน สุดท้ายก็ชิ่งหนีไปเลย นี่ดูสิ
อุตส่าห์หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาแล้วค้นหาอะไรอยู่สักพัก
นี่ไง
ตอนนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพหลอกให้สาวๆรักด้วยการเอารูปหล่อๆของคนต่างชาติมาแอบอ้าง แล้วชวนสาวๆคุย หลอกให้รัก แล้วหลังจากนั้นก็จะชวนมาลงทุน สุดท้ายก็จะชิ่งหนีหายไป ใครพบเห็นคนที่ใช้รูปหน้าตาแบบนี้ ให้ระมัดระวังและเลิกคุยได้เลย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
คนเดียวกันไหม พี่ว่าเธอเจอมิจฉาชีพเข้าแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยคนเดียวกันเลยอะพี่พฤติกรรมเหมือนที่ข่าวบอกจริงๆด้วยอะ <laughs> ดีนะฉันยังไม่ได้โอนเงินอะไรไปให้เขาสักบาทในใจก็แอบคิดอยู่เหมือนกันน่ะเพราะเวลานัดเจอตัวกันนัดกันหลายรอบแล้วเขาก็บอกว่ายังไม่สะดวกติดธุระบ้างสารพัดข้ออ้างอะพี่
แต่ความจริงถ้ามีคนแปลกหน้าทักมาคุยแบบนี้ เธอก็ไม่ควรนัดเจอเขาพร่ำเพรื่อนะ เพราะมันเสี่ยง ถ้าเจอกันแล้วเขาจับเธอไปข่มขืนทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย จะทำยังไง
จริงสิพี่ว่าไปนะดวงฉันน่ะจะไม่มีผัวจริงๆอะหรอ
เรื่องความรักน่ะ เอ็งอย่าไปกะเกณฑ์อะไรมากเลย ถ้ามันจะมามันก็มา แล้วเราก็เป็นผู้หญิง จะทำอะไรก็ควรคิดให้ดี รู้จักรักงวนสงวนตัวเข้าไว้ ว่าแต่ไอ้จวนบ้านห้วยงูอ่ะ พี่เห็นมันไปมาหาสู่กับเอ็ง ไปไหนมาไหนกัน เอ็งไม่สนใจมันเหรอ มันขยันนะกตัญญูด้วย
นี่มันก็อีกทางเลือกนึงนะพี่แต่ว่าเสียดายเนาะตอนแรกอะก็นึกว่าจะได้ฝรั่งเป็นผัวแล้วอะวันหลังนะฉันจะไม่เชื่อถือไอ้สื่อออนไลน์อะไรพวกนี้มากนักจะดูจะเชื่อฉันก็จะต้องตั้งสติแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนสื่อเดี๋ยวนี้มันร้ายนะพี่เนาะถ้าไม่มีความรู้เท่าทันสื่อคงต้องเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินเลยฉันน่ะ
คิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้วน้องสาว
ละครวิทยุสั้นชุดนี้สร้างสรรค์และเผยแพร่โดย ศูนย์เฝ้าระวังสื่อวิทยุโทรทัศน์จังหวัดชัยนาทภายใต้การสนับสนุนของสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภค ในกิจการกระจายเสียง และโทรทัศน์สำนักงานกสทช รับเรื่องสอบถามหรือร้องเรียนจากประชาชนเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ในกิจการกระจายเสียง และโทรทัศน์โทร call center 1200